ไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างกับน้อง
ก็น้องสาวค่ะหนีไปเที่ยวกันมาก็ เป็นเหมือนจริงๆแล้วเป็นการให้รางวัลครั้งแรกในชีวิตเราเลยนะที่เราแบบว่าเอาเงินเราที่เราทำงานแล้วไปเที่ยวไปต่างประเทศแล้วก็ ไปแบ่งน้องเราด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆน้องสาวไปด้วยเขาก็จะมาจากเขาเรียนต่ออยู่ที่ประเทศจีนเขาก็จะมาจากจีนเราก็จะมาจากไทยแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy ค่ะสูบเงินพี่สาวเต็มที่มากค่ะ
อันนี้ไปที่ไหนบ้างคะกี่วันยังไงบ้าง
ไปที่ฮ่องกงค่ะ4 วัน 3 คืนใช่ค่ะก็ไป ไปแบบไปกันเองแล้วก็คุยกันเองว่าวันไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนดีอะไรอย่างงี้จนตอนนี้ก็ยังลงรูปไม่ครบวันเลยอ่ะเออ
อันนี้หมดไปเยอะไหมคะช็อปหนักไหมเรา
ไม่ค่อยหนักเพราะว่าของที่นั่นเขาเหมือนแพงพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปยืนดูคือเราก็ไปถามคนด้วยแหละว่าแบบเอ้ยฮ่องกงมันอะไรมันน่าช็อปเลยเขาบอกเสื้อผ้าถูกมาก เราก็ไป <laughs> ไม่ถูกเลยแต่ราคาพอๆกับสยามบ้านเราเลยบางอย่างก็แพงกว่าซึ่งบางอย่างที่เป็นแบรนด์เนี่ยตอนแรกบางทีก็กลับไปเก็บแบรนด์บางอย่างที่เราอยากได้แต่ว่าแพงกว่า
หมดประเทศไทยอีก
แพงกว่าอีกก็เลยได้แค่แบบนิดหน่อยๆสนุกสนุกเฉยๆค่ะ
เห็นก่อนหน้าร้านเนี่ยเราเหมือนแบบอยากไม่อยากจะไปเที่ยวเราอยากเก็บตังค์เป็นก้อนใหญ่ๆเนาะ
ใช่ใช่แล้วพอตอนนี้ไปใช้หนูก็รู้สึกแป้ว <laughs> ว่าสิ่งที่หนูมีมันหายไปใช่แล้วก็เลยแบบว่าเออก็คงอีกสักพักหนึ่งถึงจะไปเที่ยวอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หายไปก้อนหนึ่ง ต้องเก็บใหม่ไหมคะอย่างนี้
เก็บค่ะเก็บเก็บเพราะว่ามันก็เราก็ไม่ได้ใช้คนเดียวด้วยแล้วก็แบบไปแบ่งน้องด้วยครั้งหน้าก็คงจะไปกันทั้งครอบครัวชวนคุณแม่ชวนอาม่าไปเหมือนรอบแรกขอแบบเด็กๆไปเที่ยวกันก่อนอะไรอย่างงี้
รอบหลังนี้ชวนทั้งครอบครัวนี่เราเลี้ยงทั้งครอบครัวเลยไหมคะ
ไม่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 คนอื่นก็มีหน้าที่การงานก็ต้องเลี้ยงแม่เขาเราก็เลี้ยงแม่เราอะไรอย่างงี้
ล่าสุดแบบเป็นสามีแห่งชาติไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ หนูก็ว่าจริงๆแล้วเขาก็คงมีหลายตัวเลือกมั้งคะแล้วหนูมันหลุดเข้าไปได้ไงขอบคุณมากเลยขอบคุณที่เลือกหนูเป็นหนึ่งในสามีแห่งชาตินะคะหนูจะตั้งใจทำหน้าที่การงานนี้ให้ดีที่สุดมั่ว
ครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างเอ้ยคือแบบสามีอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูก็รู้สึกว่า
เออแบบผู้ชายแมนๆนะ
เฮ้ยหนูมีตัวตนในนี้ด้วยเหรอดีใจตื่นเต้นขอบคุณที่ให้การ ได้รับความสนใจดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ ความรู้สึกก็เหมือนแบบ เหมือนตอนเราเด็กๆเราชอบดาราแล้วก็ชอบไอดอลชอบดาราเกาหลีหรือดาราฝรั่งเลยเราก็รู้สึกว่า
โอป้าอะไร
เออเขาเป็นของเรา เขาเป็นของเราเขาไม่ใช่ของใครอนุญาตได้แค่ถ้าสมมติโอป้าฉันหรือออนนี่ฉันจะแต่งงานเนี่ยฉันได้คนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีแฟนห้ามอะไร
ถ้ามีแฟนนะฉันคนเดียวเท่านั้นเออแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่เหมือนแบบว่าเป็นที่พึ่งให้กับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบว่าเออมองดูว่าเราทำงานนะเราเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะได้ทำตามเพราะว่าเจอหลายคนที่เขาไปสอบเข้ามหาลัยเดียวกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอยากอยู่กับเราก็เลยตั้งใจ
ใช่เขาอยากเจอเรา แล้วก็ดันโชคดีพอดีที่พอเขาติดก็รู้สึกว่าเออว่ะอย่างน้อยมันก็แบบ
เราเหมือนแบบว่า
กระตุ้นกับตัวเองนะอย่างหนึ่งเออเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ก็ดีถึงจะดีไม่มากแต่ก็นิดนึงก็ภูมิใจละ
เป็นแรงผลักดันให้เขาเนาะ แบบนี้เป็นสามีแห่งชาตินี่ห้ามมีแฟนเลยป่ะคะเนี่ย
โอ้มันก็คงไม่นะคะพี่เขาก็คงแบบว่ารอดูว่าเราจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็คงต้องสักพักหนึ่งเพราะเราเพิ่งเข้ามาวงการอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมีก็คงไม่ได้แบบสวัสดีจ้ามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
แล้วมีหนุ่มๆมาจีบไหมคะนะ
นั่นเลยคะทำไมไม่มีใครมาจีบหนูเลยอะคะ
หรือเพราะว่าเขายังคิดว่าเราไปแบบเป็นทอมหรือเปล่านี่เป็นสามีด้วยตอนนี้
เป็นไปได้บางทีเขาแบบได้ยินเสียงหนูเขาก็จะคิดว่า เฮ้ยเป็นผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยท่าทางเราเขาก็จะคิดว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงซึ่งจริงๆเราเป็นผู้หญิงนะเออ
แล้วแบบว่าไม่มีหนุ่มๆเข้ามาเลยหรือว่ามีสาวๆเข้ามา
มีสาวๆเขามาสาวๆก็ไม่มีนะก็มีแต่บอกว่าแฟนคลับกันนะสนุกสนุกเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ไม่ได้ปิดว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีแอบมองหนุ่มๆไหมคะหรือว่ามองสาวๆส่วนใหญ่มองอะไรบ้าง
มองอะไรจริงๆเราแต่เราชอบผู้หญิงสวยๆนะเจอผู้หญิงสวยๆแล้วก็จะแบบ นะแต่หนูว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเป็นกันทุกคนปะพี่ก็เป็นปะเป็นปะ
เออคนนี้สวยจังน่ารัก
ผู้หญิงสวยคนนี้น่ารักเออน่ารักแล้วก็ได้ผ่านไปแล้วก็เออน่ารักเงี้ยแต่กับผู้ชายยังไม่ค่อยเพราะว่าเราเหมือนเรามาเข้ามาอยู่ในวงการแล้วเจอพี่ๆแบบเขาหล่อกันมากแล้วไงเดินตามถนนเราก็จะไม่ค่อยเจอแบบหล่อขนาดเท่าที่เราเจออย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงสวยไม่ได้เป็นดาราก็สวย
แล้วอย่างนี้เอ็มเป็นผู้หญิงสวยไหมคะในสายตาเรา
<laughs> ในสายตาเราเหรอ คือ เขาอาจจะตรงสเปคกับหลายคน แต่เราก็มองเขาสวยนะ เขาสวยมากเลย แต่มันไม่ใช่แบบว่าผู้หญิงที่เราชอบมันจะเป็นแบบแนวน่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะหน้าไทย บางคนจะชอบแบบหน้าไทย แต่ถ้าถามว่าสวยไหมหนูว่าเขาสวยมาก สวยมากเลยล่ะ
อย่างนี้แบบกิ๊กกันเลยได้ปะ
โอ้ยบ้า
เอ้ยหลายๆคนเชียร์แล้วนี่ไงถ้าไม่ได้เป็นสามีก็เป็นสามีเอมเนาะสามีแห่งชาติของเอม
<laughs> เขาก็เป็นสามีแห่งชาติของหลายคน เออเขาก็แบบคนก็แบบ เอ้ย จริงๆแล้วแมนแมนทั้งคู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ขอโทษด้วยพี่หล่อกว่า เออ
บัฟกันด้วยนะ และตอนนี้จะมีงานคู่มาไหมคะน้ำหลายคนรอมากเลย
งานคู่เหรอคะ โอ้หนูก็ลุ้นมาก <laughs> หนูก็รอเหมือนกันค่ะ ก็ ตอนนี้ทำอยู่ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ายังไง เพราะว่ามันก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจแล้วก็ความเหมาะสมทุกๆอย่าง หนูก็ยังตอบไม่ได้จนกว่ามันจะฟันออกมาว่าเป็นอะไร หรือว่าเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นอะไรคะเพลงหรือว่าอะไร
ตอนนี้ทั้งเพลงทั้งละครค่ะ ก็กำลังแบบเหมือนกำลังลุยๆกันอยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แน่นอนที่จะแบบพูดออกมา
ก็คือลุ้นทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมว่าทั้งเพลงทั้งละครอาจจะเป็นทำคู่กันร่วมกันอะไร
ใช่ค่ะมันก็ยังลุ้นๆแต่ถ้าสมมติว่าถ่ายแล้วถ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาบอกแน่นอน
แฟนๆคลับก็รอเนาะ
ใช่ค่ะก็รอหนูก็รอค่ะเขาก็รอเออ
แต่ตอนนี้ก็มีงานเดี่ยวของเราเต้นครั้งแรก
อ๋อใช่ค่ะมันก็เป็นงานปกติงานที่ไหนนะหนูไม่รู้ว่าตรงร้านชื่ออะไรนะนิ้ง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  ร้านไอ้ร้านแดนอะมันชื่อร้านอะไรอะ แรปบีทโอเคค่ะ โทษค่ะ ก็จะมี ร้องที่ร้านนะคะแรปบีทวันที่ 25 กุมภานี้ใช่ เป็นแบบธีม dance
อันนี้เตรียมขนาดไหนคะฟิตร่างกายหรือยัง
ฟิตร่างกายหรือยัง
ต้องเต้นหนักนะเต้นคนเดียว
ใช่มัน เอามันน่ากลัวมาก มันต้องฟิตฟิตมาก ๆ เลย เพราะว่ามันก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เต้นเต้นหนักมากกว่าทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีแต่จริง ๆ แล้วอ่ะช่วงนี้ก็ยุ่งวุ่นเรื่องเรียนเพิ่งเปิดเทอมนิดนึง ก็เลยยังไม่ได้ลงมือแบบขนาดนั้น
หนักอยู่ด้วยเนาะ
แต่คือเราก็ปูปูไว้ทุก ๆ อย่างแหละเรื่องแบบ list เพลงเรื่องความคิดว่าจะยังไงเรียงยังไงให้ใครมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมไว้หมดแล้วเหลือแต่ลงไปทำเพราะมันแบบวิ่งไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใครเป็นคนแบบว่าวางแผนเป็นคนว่าจะต้องเต้นจะต้องอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทางคนจ้างเขาก็จ้างมาว่าอยากได้แบบนี้ อยากได้แนวนี้ อยากได้แนวนี้เราก็จัดไป เราก็ดูว่าเราเหมาะสมกับยังไงอะไรยังไง
แบบนี้จะมีใครมาร่วมแจมไหมคะน้ำ
ก็ยังมีแขกพิเศษต้องอุบอุบไว้
ใช่เอมมาไหม
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันเราไม่สามารถดึงเขามาร่วมงานเราได้ งานใครงานมันเขาก็เออมีราคาเดี๋ยวหนูต้องจ่ายเขาแพงอีกเรียกเขามา
เดี๋ยวเขาจะจ่ายแพงกว่าค่าตัวเลย
ใช่แทนที่หนูจะได้กินเยอะๆเออ
แล้วอย่างนี้บัตรตอนนี้ขายไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ยังมีแบบว่าที่นั่งธรรมดา เป็นที่ยืนธรรมดาธรรมดายังไปดูได้อยู่อย่าลืมไปดูนะ ไปดูเปล่า
โอเค
ชวนชวน ชวน